พบกับทีเด็ดลูกกลมๆกันอีกครั้งนะครับวันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเจอกับไลป์ซิกนัดปะทะกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีประจำวันที่เจ็ดธันวาคมนะ มาดูความพร้อมของเจ้าบ้านเสือใต้บาเยิร์นกันก่อนเลยยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆของยุโรปนะครับน่าจะผูกขาดกับแชมป์ในประเทศนี้ไปเรียบร้อยเพราะด้วยฟอร์มที่ยังโหดอย่างต่อเนื่องดูแล้วเนี่ยทีมเยือนวันนี้ไม่รอดหรอกให้กูขายหน่อยกูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกมึงอยากรวยอยากไปถูกทางก็แค่ add มาที่ แอท สปอร์ตวาร์ป กูพร้อมบวกไปละ มาที่ทีมเยือนอย่างเอแบไลซิกและผลงานส่วนตัวไม่ดีเลยยังมีการสะดุดให้เห็นกันอยู่หลัดหลัดเรื่อยๆผลงานยังไม่โดดเด่นเท่าไรดูแล้วเนี่ยคงจะสู้เจ้าบ้านยากหน่อยนะเผลอๆอาจจะโดนถล่มเละจนขี้เล็ดอีกก็ได้ไอ้สัตว์ เกมนี้ละกูให้เสือใต้สบายกระเป๋าครับ ก่อนจะจากกันไปพวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กูด้วยนะ